สวัสดีครับ วันนี้มา เจอผลิตภัณฑ์สารเคลือบนะครับ Sniper เติมใน อ่า Accord ครับผม ตัวนี้เครื่อง วี หก นะครับ เครื่องนอก
ชื่อเครื่องอะไรครับ
อ่า เครื่องอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ต้องถามลูกค้า
Inspire นะครับเครื่อง Inspire นะครับ
อ่าเครื่อง Inspire ครับตัวนี้
เป็นตัวนอกนะครับ
เครื่องนอก
ขนาดเครื่องตัวนอกยังใช้สารเคลือบตัวนี้เลยนะครับ หลังจากใส่แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นไงบ้างครับช่างบอลครับ
อ่าตัวนี้ลดความร้อนในห้องเครื่องครับ ลดเสียงดัง ลด อ่า อุณหภูมิพวกนี้ฮะ พวกเสียงดังเนี่ยลดได้แน่นอนครับ ตัวนี้
เอ่อปกติตัวตัวนี้ใส่ไปแล้วมันจะเคลือบอะไรบ้างครับ
ช่วยได้ ลูกสูบ แหวน ก้าน วาล์ว พวกบ่าวาล์วต่างๆนะครับผมตัวนี้
โอเคครับ นี่นะครับ Sniper ตัวนี้นะครับ นี่ครับ
หมดขวดครับ
ความสวยนี่ระดับเทพเลยนะครับคันนี้ เผอิญเจ้าของไม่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 อยากเปิดเผยใบหน้าเราเหลานะครับ เราก็เอา รูปรถลงอย่างเดียวนะครับ อ่าช่างบอลอธิบายนะครับ หลังจากใส่แล้ว
สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับผม
ครับผม
วอร์มเครื่องครับตัวนี้
ผมเครื่องไว้นะครับ
ให้หมดทุกหยดนะฮะ ทุกหยดมีค่า ทิ้งไว้ก่อน
วันนี้วันว่างๆนะครับ ผมก็เลยมาเที่ยวร้านช่างบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ช่างบอลอะไหล่แต่งนะครับ ดีมาก็มาเจอ Accord ตัวเทพเลยนะครับ นี่ครับ Sniper ไว้วางใจได้เลยนะครับ ไม่มีผิดหวังครับ โอเคครับ
สตาร์ทเครื่องครับ
เดี๋ยวหลังจากใส่เราก็จะสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับ
เครื่องทิ้งไว้สักครู่ครับ
ตอนนี้ช่างบอลก็ได้ สตาร์ทเครื่องเดี๋ยวเราวอร์มไว้สักครู่หนึ่งนะครับ
ครับผมหลังจากที่เราได้เติมอ่าไอตัวสารเคลือบตัวนี้ลงไปนะครับ
sniper นะครับ
sniper ตัวนี้ก็เครื่องก็ เงียบลงครับผมตามที่ลูกค้าได้บอกมานะครับแล้วลูกค้ามีเสียงบ่าววาวนะครับนี่ก็เงียบลงครับ
ครับฝากไว้ด้วยนะครับ sniper นะครับตัวนี้นะครับโอเคขอบคุณมากขอบคุณช่างบอลมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ